สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เล็บมือนางค่ะ ปัจจุบันดอกเล็บมือนางได้รับความนิยมนำมาประกอบอาหาร ผสมกับดอกไม้ชนิดอื่นที่สามารถนำมารับประทานได้ เช่น ดอกไม้ทอดกรอบ ยำดอกไม้รวม นอกจากนั้นต้นเล็บมือนางยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร โดยนำใบตำชโลมใช้ทาแผลทาฝี ต้นใช้เป็นยาแก้ไอ รากและเมล็ดใช้ขับพยาธิได้ดี ในส่วนของสารสำคัญของเล็บมือนางจะประกอบไปด้วยอะไรนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ เล็บมือนางจะเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรได้ สารสำคัญได้แก่ อัลคาลอยด์ ฟลาโวนอยด์ และโพลีฟีนอล ที่มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และช่วยขับพยาธิ ปัจจุบันมีการนำเล็บมือนางมาใช้เป็นเพียงไม้ประดับที่ทำให้ส่งกลิ่นหอม เชื่อกันว่าในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเล็บมือนาง ที่จะช่วยในการขับพยาธิ ลดไขมันในเลือด ลดการอักเสบ และช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ